สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้ป้าบัวไปแมคโครได้อันนี้มา หน่อไม้ฝรั่ง ผัดหน่อไม้ฝรั่ง ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูหน่อยๆ นี่ค่ะ ใส่หมูนิดหน่อย อ่ะ ลูกชายไม่ให้ใส่เยอะ กินแต่ผักไม่กินหมู นะคะ หยอดน้ำนิดหน่อย หยอดน้ำนิดหน่อย ใส่อันนี้นิดนึง ใส่ไข่ ใส่ไข่ลูกนึง ใส่ให้มันกอดกัน ใส่ให้มันนัวค่ะ ใส่ให้มันนัว <laughs> ถ้าใส่แต่หมูแล้วมันตัวใครตัวมัน <laughs> ใส่ ใส่ไข่ นี่ใส่ไข่ให้มันกอดกันแบบนี้ ถ้าใส่แต่หมูแล้วมันตัวใครตัวมัน หน่อไม้ฝรั่ง เว้ยเยอะจัง หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ติดใจครั้งที่แล้วนี่ไป ซื้อมาสองกรัมเนาะ นี่ก็ซื้อมาสองกรัม ร้อยสามสิบแปดบาท สองกรัมร้อยสามสิบแปดบาท ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ อาหารเย็นค่ะวันนี้เมื่อวานนี้นึ่งปลา วันนี้ผัดหน่อไม้ฝรั่ง อย่างเดียวนี่แหละค่ะ ผงปรุงรส <laughs> โอ๊ย ก็ ผงปรุงรส น้ำตาลทรายแดง สองช้อน สองช้อนน้อยๆ สองช้อนชาค่ะ สองช้อนชา สารพี ผ้าขี้ริ้วป้าบัว นี่ ผัดหน่อไม้ฝรั่ง พริกไทย ใส่พริกไทยสักหน่อย หอมๆ ใส่ให้มีสีสัน ใส่มะเขือเทศให้มีสีสัน นี่ค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็สุกแล้วค่ะนี่ หน่อไม้ฝรั่ง สุกแล้ว อืม สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ ป้าไม่ทำเค็มนะคะ มาป้าจะตักให้ดู มาทางนี้ ว้าว เอาไปใส่ละสารพี สารพีป้าบัวไปไหน นี่ค่ะ จืดๆค่ะ อ่ะ มะเขือเทศใส่ให้เป็นสีสัน โอ้ วางแรงแรง เสร็จแล้วค่ะผัดหน่อไม้ฝรั่ง ใส่หมูใส่ไข่ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ ผัดจืดๆค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้ก็เนี่ยค่ะ วันนี้อย่างเดียวนี่แหละค่ะผัดหน่อไม้ฝรั่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ